ครับผมชื่อสุภกิจวงศ์ปานะครับวันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงอะไรวะเกี่ยวกับคำศัพท์นั่นแหละเอาละครับผมก็จะเริ่มร้องได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีเสียงดนตรีก็ตามเอาละครับเริ่มได้เลย เรือดำน้ำรถถังและก็นาฬิกาของพวกนี้ คือของลุงตู่รู้ไหม และ diamond ก็คือเพชร submarine ก็คือเรือดำน้ำและเงินภาษีอร่อยดี What นาฬิกา แทงคือรถถัง ถ้าอยากได้ก็ไปขอเงินลุงตู่ What aircraft money and a submarine ของพวกนี้ก็คือของใช้รู้ไหม และ aircraft คือเครื่องบิน tax money ก็คือเงินภาษี และมันคือของลุงตู่ เรือดำน้ำรถถังและก็นาฬิกาของพวกนี้ คือของลุงตู่รู้ไหม และ diamond ก็คือเพชร submarine ก็คือเรือดำน้ำและเงินภาษีอร่อยดี What นาฬิกา แทงคือรถถัง ถ้าอยากได้ก็ไปขอเงินลุงตู่ What aircraft money and a submarine ของพวกนี้ก็คือสิ่งของรู้ไหม และ aircraft คือเครื่องบิน tax money ก็คือเงินภาษี และมันคือของลุงตู่เอาละครับจบแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ว เอาละครับ